สวัสดีครับพี่น้อง มานั่งฟังเสียงธนูเบาพี่น้อง ฟังเสียงธนูเบาไปน้ำแล้วก็เสียงลมพัดใบกล้วย ลมก็พัดใบกล้วยไปน้ำพี่น้อง ไม่ลมแห้งๆมานี่นะ นั่งเฝ้าลูกสาวข่อยเล่าออกมาเล่นนอกบ้าน ต้องมานั่งเฝ้าพี่น้อง วันนี้นาบ่เป็นตาคนๆนะเด้อพี่น้องเพราะว่า กินยาแล้วก็นอนพี่น้อง มันอยากปวดหัว มาแต่พาแม่กับลูกไปกินข้าวอยู่อันหนองน้ำแล้วก็ กินยาแล้วก็มานอนพี่น้อง ตาเลยเป็นซ้ำๆเลยพี่น้อง ตาเป็นแบบ คนนอนนะเนาะ วันนี้ก็ออกมานั่งเฝ้าลูก พาเขามาเล่นนอกบ้านเนี่ย ก็เลยเห็นคอมเมนต์ สาวอันหนึ่งก็เลยอยากตอบเล่าเนาะ เขาก็เลยเราน้ำตัวเราเอิ้นพี่เนาะ ถ้าก็จะเป็นเอี้ยเป็นพี่นะเนาะ เลยตอบเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็พิมพ์มาว่า ให้น้องม่นกับข่อยแล้วว่า ถ้าไม่โดน FC ด่าว่าให้ดูแต่จอมือถือ ไม่เคยให้ลูกเขียนแบบ ใส่สมุดใส่อะไรเลยจริงๆทำนองนี้นะพอมี FC ตีเตือนหน่อยก็ทำท่ามาสอนมา ทำท่ามาสอนนะแดงน้อย แบบว่าตีมท่ามาสอนเอ็ดคลิปนะความหมายเพิ่นนะ มันก็แล้วแต่ละพี่น้องมันบ่ได้เกี่ยวดอกครับว่า เพราะว่า FC มาว่ามาแนะนำแล้วก็จังมาเฮ็ดคลิปมันบ่แม่นดอก เฮาเล่นอยู่นำลูกเฮามันก็แล้วแต่ว่า ลูกเฮานี่สิ พร้อมถ่ายคลิปให้เฮาบ่ ถ้าเกิดว่าเขาบ่ได้พร้อมในการถ่ายคลิปเฮาก็บ่ได้ตั้งกล้องอะนะ อันนี้น้องมนต์เราก็บ่ได้อยากถ่ายเด้ คลิปน้องมนต์เราเฮ็ดคลิปมื้อเช้าเนี่ยเนาะว่า ถ้า FC ไม่ติเตือนไม่ว่า ก็จะให้แต่ลูกดูโทรศัพท์ ก็เลยอยากทำใส่ FC ทำท่าสอนลูกไม่รู้ว่าลูกสอนแม่หรือแม่สอนลูกนะเพิ่นว่า มันบ่แม่นจังซั่นมันบ่แม่นคือหยังผู้เจ้าคิดดอก พอดีว่าเพชรก็เล่นอยู่หั่นล่ะเราก็เลยเห็นแม่กับลูกเพิ่นนี่สอนกัน เห็นแม่กับลูกเพิ่นนี่สอนกันแล้วข้อยก็เลยเอากล้องมาตั้งความหมายน่ะน้องมนต์เราก็บ่ได้อยากถ่ายดอก ข้อยเห็นแม่กับลูกเพิ่นสอนเสียงใบกล้วยถึงลมแต่เสียงลมพัดมัน แล้วก็บ่ได้บอกให้ข้อยถ่ายเลยแต่ข้อยอยากถ่ายพี่น้องร้อยถ่ายพี่น้องฟัง ก็เลยมากล้องมาตั้งเขาบ่ได้บอกเขาทำได้ว่าตั้งกล้องที่แรกนะ และเหตุการณ์มันก็เป็นแบบนั้นล่ะเราก็บ่แม่นว่าเราอยากกันเห็น FC ด่ามาแล้วจังมันตีเห็นบ่แม่น แล้วบ่ได้บอกข้อยถ่ายทำข้อยเห็นน่ะ อยากให้พี่น้อง FC ผู้เพิ่นเบิ่งด้วยความบันเทิงเนาะผู้เพิ่นบ่มีอคติเนาะว่า น้องมะนาวสิ่งที่ให้เบิ่งนี่คือว่า อยากให้พี่น้องเห็นว่าน้องมะนาวกการเว้าของเราเนี่ย ก็เริ่มเว้าได้ขึ้นมา หลายเติบมันนะโอ้ยังเข้าตาไป นั่งอยู่นี่ขี้ไงเขาตาพี่น้อง กะความหมายบ่เบียก็อยากถ่ายทอดว่าน้องมนาเนี่ยเริ่มเว้าได้หลายแล้วนะพี่น้อง เหลียวเห็นโตบ่าวเด้พี่น้องบ่าวธนูผีหลอกอยู่ไหนไม่มีหรอก <laughs> เพิ่นวาดผีหลอกเราย่านเองว่ะ เพิ่นวาดอยู่ข้างๆ วาดรูปผีหลอกเราบัดย่านพี่น้องฟังเสียงธนูบ่าวนำเด้อพี่น้องว่าน่ะเขาเจ้าเรียนบ่าวมันล่มเด้ เสียงธนูบ่าวคือฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย ยังมาปิวคอตาข่อยพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย ข่อยบ่ค่อยสบายปวดหัวมีไข้น้อยๆเด้อพี่น้องข่อยก็เลยเป็นหน้าโทรมๆบ่ หน้าตามันโกรธเนาะ เอาพี่น้องเว้าต่อเมื่อกี้เขาไปเอาเพิ่นพี่น้อง วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บท้องเพิ่นจะเข้าห้องน้ำ แม่เพิ่นเลยเอาเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำทางนอกนี่ล่ะพี่น้อง วันนี้ว่าจังไดก่อน นี่คอมเมนต์นี่ว่าที่เขาไปเห็นพี่น้อง สาวมนต์แล้วก็อยากใส่เสียกระดุมแล้วปิดๆเนาะ ก็แล้วแต่ว่าอยากใส่ปิดบ่ใส่ปิดมันมีอันนักขี้เดานะพี่น้องนักมโนว่า สงสัยอายว่าใส่ทองเส้นเท่าแตดมด <laughs> บ่แต่อยากวาย ว่าน้องมนต์เนี่ยอยากอายทองมามันเส้นน้อยว่าซั่น ครับพี่น้องว่าต่อลูกข่อยก็กวนข่อยเพิ่นเหลียวเห็นบ่าวเขาเจ้าเพิ่นว่าผีหลอกเพิ่นว่า นะเขาเรียกว่าวลูกหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นบ่าว บ่าวธนู ตอนกลางคืนเราก็นอนฟังเสียงธนูมันดื้อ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 ดึงดื้อดึงดื้อดึงดื้อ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 พี่น้องเอาแล้วบัดนี้ เขาบอกว่าไงนะพี่น้องเขาเรียกว่าน้องมนต์แล้วอยากนุ่งเสียแล้วอยากปิดกระดุมความหมายนะ แล้วลองเบิ่งว่าสิมีคนจับผิดแล้วบ่แล้วลองแล้วถามข่อยแล้วว่าไอ้เวทข่อยทำท่าใส่กระดุมปิดแน่นๆเด้อถ้าเบิ่งมันสิมีอันซุ่มจ้องเนี่ยมาจ้องมันว่าซื้อหวยคือบ่ถือคือนี่เนี่ยเนาะ แม่นอีหลีเพิ่นว่าสงสัยใส่ทองเส้นเท่าแตดมดนี่ก็เลยไม่กล้าโชว์ FC มาละมีอยู่สองอย่าง หนึ่งไม่กล้าโชว์ทองอ่านทองปลอมมันว่า สอง กลัวเจ้าหนี้ถามมาแบบนี้เนาะ สิตอบว่าจังไดล่ะบัดทีนี้ข้อยก็อุกอังนำพี่น้องเอ้ย
มึงกูฮู้จักผู้ใดกูเป็นหนี้เขามึงก็ไปหามาแล ไปให้เขามาทวงกับกูดิ
จักเขามีทองหรือบ่มีทองก็เว้าไป คนใส่เสียปิดกระดุมก็สิบ่ได้ก็สิมาจับผิดไปทั่วทีทั่วแดน
ก็มีหั่นแหละทอง ทองมาหน้าและซ้ำแตดนั่นแหละ ซ้ำแตดหมดเลยล่ะ
อันนั้นก็เป็นของอัน FC ซื้อให้เพิ่นดอกอันนั้นน่ะรักษาไว้
สองสลึงกับห่วย20,000 กว่าบาทกูเด้ บ่มีก็ไปขายนะลูก
เออที่เอาเที่ยวเขาล้านเที่ยวไทยเที่ยวจับอยู่นี่ล่ะ
ใส่ สองสลึงมีอยู่
FC มันซื้อให้พี่สาวขอบคุณพี่สาวใจดีอยู่กรุงเทพฯพุ่นล่ะแล้วซื้อให้ตั้งแต่โดนเนาะล่ะเป็นปีแล้วมั้ง
เออ
สาวมนต์ละกันเอาเข้าร้านแน่แล้วมีเงินแล้วก็ไปไถ่ออกมาที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ มันก็เป็นทองที่ FC มันซื้อให้นั่นแหละ
ข้อยก็เอาเส้นใหญ่ๆนะจักหน่อยเอาโป่ง
<laughs> เออ
ๆเป็นยังล่ะหั่น
อยู่เจ้าก็สิบ่คิดว่า
เด็กน้อยยังใส่บ่ได้เนาะ
ให้แม่ใส่ เออ แล้วแต่เราอยากใส่น่ะมันบ่แม่นว่าอันนี้มันเป็นของ FC ซื้อให้เด้อพี่น้องเด้อเราต้องรักษาไว้ คือแม่หมอนเราได้แหวนตอนนั้นคือได้หยังเกาะ
เออ
ของแม่หมอนเออ
แล้วก็ได้แหวนสลึง
เออแต่พร้อมกันพุ่นล่ะ แม่หมอนเราก็ได้แหวนเพิ่นน้องมนต์
เอ้ยบ่แม่นสลึงเลยสองสลึงคือกัน
เออ ล่ะก็บ่แม่นก็เลยสิบอกว่า หนึ่งเราก็ตัดปัญหาล่ะมันเป็นของลูกเราเราใส่ ถ้าเกิดว่านั่นก็สิเว้าว่าทองปลอมโน่นนี่นั่นก็สิเว้าไป แล้วก็มีฮอดว่าเจ้าหนี้ถามโอ้ยคันบ่รู้อย่าซะเว้าหลายพี่น้องเอ้ย
เออถามก็ถามแหละ
เออ
ถามก็บ่มีให้มันคือบ่คันละมีหั่นแหละ
คือว่าความหมายของหมอเวทคือว่าถ้าสิ่งใดของ FC เอาให้นี่เฮาสิแพ้เฮาสิเพี้ยนไว้ต่อให้เฮาเอาไปจำเอาไปจั่งใดเฮาก็มีเงินเฮาก็ไปไถ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย คนเฮาเนาะหาเช้ากินค่ำเนาะ
เท่าแตดมดแม่มึงบาดอีแตดมด
มาเว้าให้กันมันคิดเบิ่งมดก็โตน้อยอยู่แล้วแตดมดแหม ซังคิดออกเปรียบเทียบเนาะ
บอกให้มันซื้อให้ข่อยแหน่ข่อยอยากได้อยู่
เออโอ้สมมุติทองบาทละ50,000พู้นเด้อ
เออบอก
48,000 49,000พู้นเด้อ
มันแน่
เนาะแดงน้อย
อีทองปลอมว่าซั่น อีขี้ข้าทองปลอมว่าซั่น
เออแล้วแต่สิคิดล่ะถ้าข้อยก็บอกได้ว่ามันเป็นทองที่
เอ้า
FC ซื้อให้
ข้อยเฮ็ดอะไรเนาะสู
ของน้องมะนาว
ทองปลอมมันบ่ได้ผิดกฎหมายเด้อล่ะสิซื้อมาใส่นั่นแหละ
ยามข้อยบ่มีข้อยก็ร้อยเอาไปจำ จำแล้วแล้วข้อยมีเงินข้อยก็ไปไถ่ออกมา
แม่นบ่ไทยก็ขายมีเงินแล้วก็ซื้อ แค่นั้นแหละมันสิเป็นหยังล่ะ
<laughs> เออหรือว่า
เออ
บ่มีก็ขายพี่น้อง
แม่นขายมีเงินแล้วก็ไปซื้อคืนมา
คันเรามีเรา แหมไปซื้อคืนให้ลูก
เออ นั่นล่ะ เดี๋ยวให้มานาเป็นสาวนี่แม่จะซื้อให้สัก5 บาทเลย <laughs> นะลูกนะเอา5 บาทไปเลย
แหมบัดนี้ย้านธนูบ่าวบ่เนาะคือจั่งใดเนาะ เห็นบ่าวเห็นนั่นน่ะคือ ย้านบ่เนาะบัดนี้อันเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าเรื่องว่า น้องมนต์น่ะ บ่แม่นว่าเลาถูกเขาเจ้าเว้าใส่แล้วจั่งมาติเฮ็ดคลิปประชด FC บ่แม่นเด้อ ถ้า FC ไม่ติไม่เตือนก็ไม่ทำท่าเอามาทำคลิป ว่าเพิ่นว่านะ
ทำคลิปอะไร
เอาแม่เฮ็ดคลิปสอนลูกอันนี้
อ้าว
เพิ่นก็เลยเว้าว่าเจ้านี่ถ้า FC ไม่แนะนำไม่ติเตือนก็ไม่ทำท่ามาตีถ่ายคลิปกับลูกแบบนี้หรอก
อ๋อกะแมน
ไม่รู้ว่าใครสอนใครวะนั่น
กะแมนอะไร ใครสิไปทำอันนั้นก็เฮ็ดเอาหน้าน่ะอะไรอยากได้หน้าเนาะ
เออ เออ แล้ววันนี้มันจริงๆแล้วคือข้อยเว้าให้ฟังแล้วว่าเพิ่นบ่ได้อยากถ่ายดอก แต่พอเหลียวเห็นแม่กับลูกเขาเว้ากันเขาเลยมาตั้งกล้อง
กูก็สอนลูกกูทุกวัน
เออ
เออไม่ต้องกลัว
เออ แล้วก็เลี้ยงอันทองเพิ่นนั่นล่ะ
เดี๋ยวแม่จะเตะมันให้
ที่เพิ่นปิดอันไว้จักมันเก้หรือบ่เก้หรือหยังก็แล้วแต่สิคิดเนาะพี่น้องเนาะ
ทำไมมันหนาว
เพิ่นก็มาให้น้องมนต์ว่าเท่าทองเท่าแตดมดนี่ก็อายโชว์ก็เลยปิดไว้ว่าซั่น บางคนก็ว่ากลัวเจ้าหนี้ถามว่าซั่น เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะพี่น้องเนาะ
ให้มานาใส่เลยไหม
คันข่อยรวยข่อยสิมาหาเช่าบ้านเขาเจ้าอยู่บ่พี่น้อง ข่อยก็เอาเงินไปซื้อที่ซื้อเฮ็ดเฮือนขึ้นแล้วแหละ
เพชร
ข่อยหาเช้ากินค่ำ
มีคอมเมนต์อีก
อะไรอีก
ถ้าทำคลิปอยู่แบบนี้ก็ไม่มีวันได้บ้านหลังใหญ่อีกต่อไป
มันก็ถึงมันสิเป็นจั่งใดบ่ได้มันก็
หลังเล็กก็ไม่ได้ หลังใหญ่ก็ไม่ได้
เขาก็ต้องยอมรับความจริงพี่น้อง
ชีวิตก็จะอยู่แต่แบบนี้ตลอดไป
เออ เว้าแบบนี้ก็ยอมรับความจริงเด้ ข้อยยอมรับความจริงว่าบ่ได้อีหลีล่ะ
อยู่หลังใหญ่แล้วมันมีความสุขมันก็ดีเนาะ
อันนี้ข้อยก็บ่ได้ฝืนชะตาตัวเองพี่น้อง
ขนาดกูอยู่บ้านหลังใหญ่กูยอมเสียสละบ้านกูอะ
เออ
หลังละล้านกว่าบาทนะกูยอมเสียสละ กูไม่ยอมต่อ
อันนี้ แต่ว่าความสบายใจข้อยไหมนี่ อันนี้ผู้เจ้าก็บ่รู้นำหมู่ข้อยดอก คือว่าหนึ่ง ก็จักสิเว้าแนวใดพี่น้อง เอ้า ยอมรับความจริงพี่น้อง ได้บ่ได้จั่งใดก็ค่อยเบิ่งกันไปเนาะ
บ่มีดอก
บ่มีก็คือว่ายอมรับ คนเฮามันอยู่ที่ใจ
กูถืกรางวัลที่ 1 แล้วกูสิเซอร์ไพรส์
ถ้าสิเว้าแบบนี้บ่าวเพชรก็อึ้งเลยล่ะ ไปบ่เป็นเลย
เออ มันถูก
เออ
เอาบ่เถียงดอกอัน
บ่เถียง เพราะว่า
แล้วแต่โชคชะตา
เพราะว่าอันนี้ขอบ่เถียงพี่น้องเด้อว่า
ความพยายามเขามันก็มี แต่มัน เขาเรียกว่าอะไร ต่อให้เราคุณพยายามแค่ไหน ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีแรงผลักดัน มันก็ไปลำบาก มันก็ไปประสบผลสำเร็จยาก
อันนี้บ่าวเพชรก็บ่มีแนวสิเว้าเด้อ อันนี้เว้าความจริง คือข้อยยอมรับความจริงว่า ข้อยปล่อยให้มันเป็นไปว่าจักสิได้หรือบ่ได้ ข้อยบ่รู้ ข้อยบ่รู้วันทางหน้า เอาเป็นว่าข้อยยอมรับว่า เออ อาจจะบ่มีปัญญาพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็ขออย่างเดียวว่า ให้ชีวิตข้อยและลูกเมียมีความสุขในใจผู้ข้อยก็พอเนาะ นะแม่เนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ ยอมรับความจริง ทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่ใจเราพี่น้องครับ